ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็กลับมาแล้วกับการเปิดการ์ดที่ดองไว้นะครับผมแหมดองจังเลยชิบหาย และการ์ดที่เราจะมาทำการเปิดกันวันนี้คือการ์ดใบนี้ครับผม การ์ดรวมแพ็คเบส100กับพวกนี้ครับ ก็ดูเอา มีโอกาสเปิดได้หลายปีอยู่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวเชียว ถึงแม้จะเป็นของฟรี แต่ก็ทำให้ผมนั้นได้รุ้นครับผม โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผม เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าผมนั้นพูดเหี้ยอะไรหนา เรามาเริ่มกันที่ นี่เลยดีกว่าครับผม กับ top 204 ใบ ใบนี้ก่อนเลยครับผม โจะ มาแล้วใบแรก โอ้โห ฟาบิโอ สัตว์ ฟาบิโอ ตอนอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอเค ใบที่2ซาคาโด ต่อ โอ้เย่เคดิล่า สมัยทรงแสกกลางก็ตอนนี้ทรงส้นตีนเลยไม่รู้ครับ โอ้โห นี่กูเปิดได้ค่าพลัง70หมดเลยเหรอเนี่ย แม่งเอ้ย ต่อครับ ใบนี้ <coughs> มา เริ่ม ไปใบที่4โอ้ เควินดอย อยู่บนดอยเหรอไอสัตว์ แต่ตัวแม่งเอ้ย ขนาด เซ็งจริง เฮ้ย โอเค ได้เควินดอยมาแล้ว ใจเย็น ใจเย็นครับผม มาต่อกันด้วยดีกว่าครับผม นี่ครับกับ top 208 ใบ เรามาดูกันว่าเรานั้นจะได้ตัวอะไรเด่นๆหรือเปล่า ใบแรกครับ ไป โอ้โห แมนยูซะด้วย ต่อ โอ้ย อินเตอร์มิลานครับผม ต่อเลย
พ่อมึงตายเหรอครับ
อุฟมูดี้มาติน ต่อครับ อเล็กซง และซงแล้วก็ ดอสซันโตส โอ้ย what the fuck มาหน่อยครับผม มาริโอ บาโลติลี ตีกะหรี่มาเมื่อคืนครับ หน้าดำใช่ไอชิบหาย
พ่อมึงตายเหรอครับ
ไปสุดท้าย เหี้ย มาครับ top 100 top 100มาดูว่าจะได้ใคร กดครับ มาเย็ดเค อย่างน้อยก็มีแสงแล้ววะ แสบตาเลยกูนานๆทีมาทีแสงเนี่ย มานูเอล นอยเอล นี่ครับสำเนียงฝรั่ง top 108 ใบ รับรองว่ามันต้องได้มีดีสักตัวอย่างแน่นอนครับผม กับ8ใบครับผม เปิดใบแรกกันเลยดีกว่ากับตรงที่ดาวเปิดเข้าไปโพ แกเล็ตกะหรี่นี่เองครับแกเล็ตแบลลี่ เฮ้เฮ้โอ้โหเพลงมากๆเยะ กูว่าต้องเพิ่มเสียงอะ มันจะได้มาที ใบต่อไปครับผมโอ้โห 170,000โอลิมปิกลียง ต่อครับ ต่อครับผม ลอสซี่อยู่เบียเรีย จอห์นบีมีเกม ไม่ได้ส้นตีนเลย โพ ทิโบกุตัว อีก2ใบครับ กด โอ้ยเย็ดเค ใบสุดท้ายของท็อป100กด ก็โพออกมาเป็นเกนจอห์นสัน ไอสัตว์ควยสั้นละมึงอ่ะ เย็ดเคเอ้ย โอกาสสุดท้ายครับอยู่ที่ท็อป50ใบนี้ครับ รวมปีพิเศษเบส50กูจะดูได้ว่าเบส50มึงจะได้ไข่ไอสัตว์ เราต้องทำการสวดมนต์ครับผมอนันตปัจฉิเยอปัตเทเทนาปัจฉิยาปัตเทเทคืออปัตติโทอปัตติกืดกืดกืดแล้วก็กดสิรอเฮียล่ะมาโอ้ย เฮียเอ้ยกูสวดมนต์ดุมเบียร์มาอีก ไอ้เฮียดุมเบียร์ไปแดกเบียร์ไม่มึงเหรอหน้าอย่างเงี้ยชิบหาย ไปแดกเบียร์ไป โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบใจถูกใจไงก็หรือว่าไม่ชอบไงก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดสับตะไคร้ด้วยนะครับให้แม่นั้นไปทำ ต้มยำแดกสับตะไคร้เนี่ย สับให้ละเอียดนะครับจะได้อร่อยคนละสับคนละสับได้สัตว์ นี่นะครับก็ ใครที่สามารถมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยครับไม่ว่าจะเม้มชอบเม้มด่าเม้มอะไรแล้วแต่มึงไอสัตว์ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยหน้าของดุมเบียร์ที่กำลังแดกเบียร์อยู่ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับรักทุกคนที่เปิดคลิปนี้ครับผมจุ๊บ